ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแก้ม Smile Channel นะคะ ทุกคนเห็นว่าทำไมตั้งมุมแบบนี้ เพราะว่าเรามารีวิวนี่นะคะ เป็นเหมือนพัสดุ คือเราต้องถ่ายมุมแบบนี้นะคะ ถ้าเราถ่ายมุมแบบนี้ เราไม่มีใครจับให้เราก็ต้องแกะมือเดียว มันก็ยากนะคะ เราก็เลยว่าตั้งแบบนี้นะคะ อันนี้คือเทียนหอม มันไม่หอมอะ มันหอมนะ ดมดูดิ ที่เรารีวิวในคลิปที่ จะลงคลิปไม่ตามกำหนดนะคะ ก็ใช่แหละ โอเคค่ะ เราจะมาใช้กันเลยนะคะ อันนี้คัตเตอร์เพิ่งแบบว่า เริ่มแรกว่าอันนี้เป็นมีดประจำของเรานะ แต่ว่ามันก็อันนี้นะ ก็น่ารักดีออกนะคะ เริ่มแรกว่าจะใช้ตรงนี้แหละแกะ แต่ว่าคือแบบว่าเราถามหาว่ามีดคัตเตอร์มีไหม แล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะไปดูที่ร้านค้าให้ มันเถื่อมันมีขาย พ่อก็เลยเอามาให้เลยอะเริ่มแรกคิดว่าจะไม่มีนะ แล้วพ่อจะไม่ได้ซื้อให้ จริงแล้วพ่อก็ซื้อมาให้ใหม่ๆเลยอะเพิ่งแกะนี่นะคะ แต่เราก็จะมาใช้คัตเตอร์ อยากอวด อันนี้ก็ใครอยากซื้อก็ซื้อได้ตามร้านสรรพสินค้าแหละ 30 บาท ถูกอยู่นะ โอเคค่ะ เราจะมาแกะแบบนี้กันเลยนะ เราขอแกะด้านบนนะคะ เราจะมาแกะเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมาแกะตรงนี้มันออกดูแบบเป็นป้ายอะไร เฮ้ยได้โทษมาแล้วอุ้ยคัตเตอร์ไม่โคตรเข้าเลยโอ้โหไม่เคยใช้คัตเตอร์ที่เข้าขนาดนี้มาก่อน จริงๆอ่ะ ไม่เคยจริงๆเลยนี่นะอุ้ยฉันจะแทงทุกอย่างที่ขวางหน้าฉัน นี่นะคะมันก็แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดี นี่นะคะ ก็ได้ออกมาแล้วอุ้ยสวย เรามาติดไว้เวลาเราชอบเอามาติดไว้แล้วเวลาเราจะสั่งของอย่างนี้เราก็ได้ดูแบบสั่งของใน IG หรือว่าสั่งของในเฟซอย่างนี้ถ้าเขาบอกว่าถามที่อยู่แล้วก็กรอกลงไปตามแบบที่อยู่เราเลยอะค่อยๆไม่ต้องถามอะไรยากเราชอบทำแบบนี้อะ เนี่ย โอเคค่ะมาดู ทุกคนอยากถามว่ามันคืออะไรมันก็ คือ รูปภาพโพลารอยด์นะคะ คือเราได้สั่งมาอีกครั้งนะคะเพราะว่าเป็น70รูปนะคะ ใครอยากสั่งเดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านให้เลยนะอันนี้เขาไม่ได้ให้แบบเป็นซองมาเพราะว่าเราสั่งใน Lazada นะคะเพราะว่าแต่ว่าเราก็แอดไลน์เข้าไปนะใน Lazada เดี๋ยวเราขึ้นรูปร้านที่เราสั่งใน Lazada ให้นะคะแล้วก็ถ้าอยากแอดไลน์เดี๋ยวเราขึ้นชื่อแอดไลน์ให้เลยโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย เราไม่ได้ โอเคค่ะเรามาแกะกันเลย เฮ้ยคือตื่นเต้นมากอันนี้ประมาณ70รูป101 บาทนะคะ100 บาทส่งฟรี ใช่ของเรามันส่งฟรีแต่ไม่รู้ว่าของทุกคนจะส่งฟรีไหมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอะได้ตั้ง70รูป เรา นี่แกะยากว้าย ทุกคนคือเราเป็นคนที่ทะนุถนอมกล่องมากเป็นคนที่ชอบเก็บกล่องอะ มาแกะกันเลยค่ะ อุ้ย กลัวโดนรูปมากๆเลย กลัวมันบาดมือเป็นคนที่ อุ้ยอะไรอะเห็นแล้ว คือเราเห็นแบบทุกคนเลยนะ เสียงอาจจะเบานะคะ เสียงเราเนี่ยอาจจะเบา เฮ้ยเราเห็นมุมแบบทุกคนเลยนะ ว้าวอะไรอะเฮ้ยเขามีของแถมมาให้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูเลยโอ้นี่ไงเอ้ยเป็นรูปแรกเลยรูปเราเลย ฮะ อันนี้เราใช้ iPhone 7 พัดถ่ายนะคะ หน้าชั้นหลังมือเฮ้ยทุกคนพี่ก็มีของแถมให้ด้วยเป็นยามัดผมน่ารักมากเราจะไม่แกะคือเป็นคนที่แบบว่าเวลาอะไรน่ารักสวยๆอย่างนี้เป็นคนที่ไม่ชอบแกะทำไมไม่รู้อ่ะ เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยเขามีป้ายมาให้อ่านด้วยเฮ้ยขอบคุณลูกค้ามากๆเลยครับ <laughs> ฝากกดดาวและรีวิวให้ด้วยนะ หวีพี่เขาน่ารักนะ พี่เขาน่ารักจริงๆอ่ะ เรามาดูในนี้กันเลย โอ้ยอันนี้คือซองใสอุ้ยเขาแยกมาให้ด้วยสวยดี สวยมากเลยพี่เขาแยกมาให้ด้วย พี่เขารู้สึกว่าเอาใจลูกค้าเก่งอ่ะ นี่นะคะเป็นของที่ได้มาอันนี้คือของแถมแน่ๆเพราะว่าเราไม่ได้สั่งนะคะคือของแถมเขาน่ารักมากๆเลยแล้วก็แบบทำได้สวยมากนะคะ แค่100 บาทนี่คุ้มมากๆได้ตั้ง70รูปอ่ะ นี่นะคะ เพราะว่าเราแบบเก็บไปทางเนาะ เห็นปะ เห็นป่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูรูปเลยนะคะ เดี๋ยวเอากล่องไว้ โอเคค่ะ เรามาแกะดูรูปเลย โอ้ยทุกคนตื่นเต้นอ่ะ อุ้ยมันเป็นถุงแก้วด้วย โอเคค่ะ แล้วทุกคนอยากดูทีละรูปปะ ทุกคนต้องทนเห็นรูปเราที่ไม่สวยนะ โอเคค่ะ มาดูรูปแรก อุ้ย อันนี้มันเป็นแบบอันนี้ดิ เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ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  เดี๋ยวเราจะไม่หยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาอีกแบบหนึ่งมาให้ดู โอ้ยไม่ใช่ มันก็อยู่ใกล้เราเลย แป๊บนึงนะคะ ที่เราเคยรีวิวไปเนาะ แบบนี้ อันนี้เขาใส่ถูกใส่มาพร้อมให้เลยนะคะ มันเนื้อคนละเนื้อเลยดิใช่ไหม เดี๋ยวดูปลายดูอะ ใช่มันคนละเนื้อ ใช่ใช่มันคนละเนื้อ อันนี้จะดูยาวกว่า แล้วก็ อันนี้นี่เป็นรูปพี่ก้อยนะคะ อันนี้ดูใหญ่กว่าไหม หรือเท่าๆกัน อันนี้ดูใหญ่กว่านะคะ แต่ว่าที่ดีร้านนี้ก็ดีรู้สึกว่ามันดีทั้งสองร้านแหละ โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บตัวนี้ก่อน คือบอกเลยว่าร้านที่เราแนะนำทุกคนไปดีนะ ดีทุกร้าน โอเคค่ะ มาดูเป็นแล้วก็ให้ดูเป็นรูปเรา แล้วก็น้องเราไม่ใช่น้องแทนนะคะ แล้วก็นี่นะคะรูปพี่ก้อย ก็ไม่โฟกัสอะ ส่วนมากบ้านแต่ดาราแหละ ตัวนี้มันไม่โฟกัส โอเค โฟกัสแล้ว โอเคนะคะ รูปพี่ก้อยนะคะ รูปที่สอง โอเคค่ะ รูปที่สามคือเราชอบพี่คนนี้มาก พี่เขาเรียกว่าพี่อะไรอะ พี่ปูเป้ ใช่พี่ปูเป้นะคะ เป็นรูปนี้ ฟังไม่ค่อยโฟกัสเลยอะ โฟกัสไม่โฟกัสอะไรมาโฟกัสหน้าตาแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้คือรูปเรานะคะ นี่สวยไหมรูปเรา <laughs> อันนี้ก็พี่ปันปันนะคะ อุ้ยพี่ปันอะบอกเลยว่า <coughs> ดูช่องเราส่วนมากก็จะทำแต่ดาราผู้หญิงอะ <coughs> พี่ปุ๊เป้อีกแล้วนะคะ พี่มุกดาจ้ะ พี่วินนะคะ วิน อันนี้ก็เราเองสวยไหมตอนผมแบบ อันนี้พี่อะไรนะ พี่ใบเฟิร์น พี่จีซู เราเอง พี่ปูเป้ เราสั่งรูปนี้มาเป็นสี่รูปนะคะ เพราะว่ามันสวย เราชอบ เราเองนะคะ เฮ้ยลืมรับแล้วว่าได้กี่รูปอะเออช่างมันเถอะ แล้วก็เป็นพี่จาด้าหรือเปล่าใช่ไหมเรียกชื่อผิดหรือเปล่าไม่รู้ พี่เลิฟนะคะพี่คนนี้ เราเองตอนวันเกิด แล้วก็พี่เลิฟนะคะ พี่ปูเป้ เป็นรูปแบบนี้เราคิดว่าธรรมชาติมันสวยนะชอบ เขาเรียกว่าพี่อะไรนะพี่เลิฟเหมือนเดิม ปูเป้เกษรินค่ะนี่ก็รูปที่เราเคยไปแบบ อันนี้รูปพี่ใหม่ดาวิกา ดูข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้เป็นกระดาษ พี่ติช่า โอ้โหพี่ใบนะคะ นี่เห็นไหม เราก็ไม่ค่อยได้ชอบเขาเท่าไหร่ใช่ไหมแต่เราก็ทำมาเฉยๆนะ แดก อุ้ย Happy Birthday เราเองค่ะ <laughs> นี่เรานะอันนี้ก็พี่ ตัดต่อมาเอง อันนี้ก็ พี่ทั้งสามคนอะที่เขาไลฟ์สดอะพี่การ์ตูน พี่ตี อะไร นะ แล้วก็พี่แก้มชื่อเหมือนเราเลยอะ โอ้ยพี่เป้ พี่ไบร์ท พี่เปรี้ยวเฮ้ย พี่เปรี้ยว นี่ทุกคนคือเราชอบตัดไปเอาไอจีแล้วก็ตัดเป็นแบบนี้มันสวยเนี่ย พี่ปูเป้ พี่ไบร์ท ทุกคนน่าจะนับให้เราอยู่นะ พี่ ชื่อเขาพี่ว่าอะไรอะจำชื่อพี่เขาไม่ได้คนนี้อะ ไปต่อพี่แก้ม พี่ไบร์ท นี่ก็เป็นเมฆสวยๆเลย เข้าพี่เข้าทิพย์ พี่ไบร์ท พี่คนนี้นะคะเขาชื่อว่าพี่อะไรนั่นแหละช่างมาเถอะจำไม่ได้ พี่บัวนะคะ พี่ไบร์ท พี่ แจมมี่ เราเอง พี่ไบร์ทอีกแล้วเหรอพี่ไบร์ท ส่วนมากชอบดาราผู้หญิงมากกว่า พี่การ์ตูน พี่พิงพิง พี่ไบร์ท พี่สามคนนี้เลยนะ อุ้ยมันเยอะมาก พี่พิงพิง พี่เขาเรียกว่าพี่อะไรนะชิงชิง พี่เลิฟ พี่ชาเรน เราเองน่ารักปะล่ะพี่ไบร์ท พี่ฮาน่า เราเอง เราอีกแล้วเหรอ เราเอง พี่เขาเรียกว่าพี่อะไร พี่เลิฟอีกแล้ว ใช่เราชอบพี่เลิฟ เราชอบดาราทุกคนเลยอะไม่รู้ทำไม พี่สามคน เราเองนะคะ ตอนนี้นะ ตอนที่แกะรีวิวกาวอะ เราเห็นว่าน้องเราน่ารักดี พี่พิงพลอย เพื่อนเรานะคะ นี่น่ารักไหม ต่อไปพี่กุ๊กกิ๊กกชกร พี่ปุ๊เป้เกษรีแล้วก็ พี่ทับทิมเห็นไหม ใครอยากลอกไอจีลอกไอจีมันไม่ชอบโฟกัสอะ พี่ติชา โอเคค่ะ น่าจะครบ 70 รูปไหมคะทุกคน คือมันเยอะมากๆเลยนะ เราอยากจะบอกว่าขอบคุณร้านนี้มากเลยนะคะ ที่แบบว่าแถมของมาให้เราด้วย นี่ของแถมพี่เขาน่ารักมากๆ เราชอบอะยังไงก็ชอบของแถมอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกล้องหน้ากันนะ อยู่ที่กล้องหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินน้ำโค้กก่อน นี่นะคะซองเฮ้ย ซองใสนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับรูปดูกัน โอ้นับไม่ได้70รูปจริงๆอะ น่าจะเป็นโพลารอยด์แบบ ไม่ใช่โพลารอยด์จริงนะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่นี่เลยนะคะ ซองใสนะ โอเคค่ะ มาใส่เลย ซองใสเข้าไหมเนี่ย นี่นะ ใส่เข้าไป โอ้ พอดีเป๊ะ ไป สวยน่ารักมากๆ เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้หมดก่อนนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ใครอยากสั่งเน้นเลยนะคะว่า ไปสั่งได้เราขึ้นให้นะคะ เราไม่เอาลงใต้เพราะว่ามันไม่ใช่อย่างนี้ สวยนะ สวยมากเลย เฮ้ย ถ้าใส่มันน่าสวยนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย